จู๊ด เบลลิ่งแฮมกองกลาง 80 ล้านปอนด์ตอนนี้นะครับผมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับปักป้ายไว้อยู่ที่ 80 ล้านปอนด์ใครมีเงินก็มาสอยไปนะครับจู๊ดเบลลิ่งแฮมนะครับย้ายมาจากเบอร์มิงแฮมนะครับย้ายมาจากเบอร์มิงแฮมนะครับแล้วก็สัญญาของเจ้าหนูคนนี้นะครับยังยาวไปถึง 2025 เลยนะครับที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับตอนนี้นะครับมีข่าวที่หลายๆทีมนะครับจีบนะครับในส่วนของจู๊ดเบลลิงแฮมโดยเฉพาะ แมนยูลิเวอร์พูลนะครับที่ต้องการอย่างมากนะครับโดยเฉพาะเจอร์เก้นคล็อปนะครับเจอร์เก้นคล็อปชอบเด็กหนุ่มคนนี้มากๆนะครับเป็นกองกลางอนาคตไกลนะครับจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับมาดูกันว่าทำไมเราถึงต้องสนใจและที่จะซื้อ จู๊ดเบลลิงแฮมนะครับจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับเล่นกองกลางได้พลิ้วไหวนะครับเล่นคล้ายๆ เตียโก้นะครับในส่วนของทักษะนะครับทักษะเหมือนเตียโก้เลยนะครับและก็การรับบอลนะครับ box to box จ่ายบอลนะครับเหมือนเฮนเดอร์สันนะครับและยังมีการตัดบอลได้ดีเหมือนฟาบินโญอีกโอ้โห เรียกว่า 3 เหตุผลนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับและเขานะครับชอบฉีกออกข้างนะครับนะไปเล่นนะครับ จ่ายให้กับปีกซ้ายหรือปีกขวาในการทำเกมรุกนะครับจู๊ดเบลลิงแฮมเป็นนักเตะของอังกฤษนะครับแน่นอนว่าจะเป็นเรื่องดีมากๆถ้ามาเล่นพรีเมียร์ลีกและมาอยู่ลิเวอร์พูลของเรานะครับปีนี้คงจะไม่ได้นะครับนะข่าวก็ออกมาอยู่นะครับข่าวก็ออกมาอยู่นะครับที่แบบว่าเนี่ยลิเวอร์พูลจะเสริมทัพนะครับแต่แกเนี่ยอายุ 18 เองนะครับ มองดูแล้วนะครับบอร์ดบริหารและเจอร์เก้นคล็อปนะครับต้องการให้เขาไปหาประสบการณ์และแข็งแกร่งจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก่อนนะครับมีโอกาสจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับกองกลางตัวนี้นะครับที่ลิเวอร์พูลจะดึงมาร่วมทีมนะครับนะเพราะตอนนี้ก็ตกเป็นข่าวเหมือนกันแต่ว่ามันเขาได้ออกมาแล้วนะครับนะเอ็กซ์โคนะครับหรือหลายๆสำนักข่าวก็ออกมาบอกว่ามันยังไม่เกิดขึ้นในปีนี้นะเพื่อนๆมันยังไม่เกิดขึ้นปีนี้นะครับเพราะว่าเขาต้องพิจารณา 80 ล้านปอนด์ถามว่าแพงไหม ถ้าซื้อมาแล้วเนี่ย ปักหลักเหมือนอาริซงได้นะครับหรือฟานไดได้อย่างเงี้ยนะครับเป็นอนาคตไกลๆยาวๆเลยอย่างเงี้ยนะครับก็มันคุ้มนะครับมันคุ้มถ้าซื้อมาแล้ว 80 ล้านปอนด์มันคุ้มแต่ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลมีสถานการณ์ของการซื้อนักเตะเพื่อที่จะเอามาแทนหลายๆตำแหน่งเลยเพราะว่าปีนี้นะครับซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนนักเตะไปหลายคนเหมือนกันนะครับล่าสุดแน่ๆเลยพ่อณเดชน์ของเรานะครับมาเน่ซาร่าก็เหมือนจะนะครับเหมือนจะไม่ต่อสัญญาใช่ไหมฮะนะแล้วก็ยังมีหลายๆคนอีกที่จะต้องเปลี่ยนไปนะครับก็มีออกเล็กแชมเบอร์เรนใช่ไหมครับที่อาจจะย้ายแข้งไปนะครับแล้วก็ มีโอริกี้ไปแล้วนะครับเขาต้องการที่จะใช้เงินตรงนี้เสริมทัพนะครับกับตัวที่ขาดหายไปก่อนนะครับถามว่าซื้อจู๊ดเบลลิ่งแฮมได้ไหมก็ซื้อได้นะครับถ้าเกิดว่าจะซื้อมา80ล้านปอนด์เพราะเขาก็เคยลงทุนกับเวอร์จิลนะครับที่แพงที่สุดเนาะแต่ว่าถ้าซื้อมาตอนนี้แล้วตำแหน่งอื่นอย่างเงี้ยนะครับมันไปไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่ balance นะครับแต่ว่านักเตะคนนี้นะครับจู๊ดเบลลิ่งแฮมนะครับน่าจะเป็นกองกลางอนาคตไกลนะครับแล้วก็อยากให้มาใส่เสื้อสีแดงนะครับที่มีรูปหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับนะปีนี้น่าจะยังไม่ได้เซ็นนะครับแต่ว่าเจอร์เก้นคล็อปและทีมงานนะครับของลิเวอร์พูลนะครับทำการบ้านหนักนะครับส่งแมวมองไปดูนะครับแล้วก็ไปส่องอยู่ตลอดเวลานะครับนะน่าจะมีการเจรจากันนอกรอบบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะเหมือนเรียกง่ายๆว่าไปจีบนั่นแหละนะครับเรียกง่ายๆว่าไปจีบนั่นแหละนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับคนนี้นะครับเป็นกองกลางอนาคตไกลแน่นอนแล้วก็มีนะครับรุ่นพี่อย่างเทรนต์อีกนะครับโอ้โหอาโนนอยู่ด้วยเงี้ยนะครับน่าจะอยู่ในแคมป์อังกฤษน่าจะแบบเฮ้ยนายมาอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ย <laughs> แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่ากันไงกันบ้างทำความรู้จักกับแบ็คขวาอนาคตไกลที่ลิเวอร์พูลกำลังสนใจและอายุอย่างน้อยมากก่อนรับชมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มาแล้วนะครับผมนี่นะครับนักเตะที่ลิเวอร์พูลกำลังสนใจนะครับเป็นตัวตายตัวแทนที่จะ เอามาเล่นในตำแหน่งของแบ็คขวานี่เมื่ออาโนนเจ็บหรือต้องพักหรือต้อง rotation หรือเป็นคู่แข่งนั่นเองนะครับ คนนี้นะครับลิเวอร์พูลสนใจมานานแล้วนะครับแล้วก็มีข่าวมาเรื่อยๆนะครับ ลิเวอร์พูลสนใจคาวิน แรมซี่ย์นี่นะครับแบ็คขวาดาวรุ่งของอาเบอร์ดีน อายุเพียง 18 ปีนะครับเป็นชาวสกอต โดยล่าสุดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขานะครับได้ทำการลงเล่นไปทั้งสิ้นนะครับ กับเกมทั้งหมดนะครับ 22 นัด ยิงได้ 1 ประตูและแอสซิสต์ไป 5 แอสซิสต์เลยนะครับก็มีหลายๆทีมนะครับที่สนใจแบ็คขวา คนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลสเตอร์ซิตี้นะครับเอฟเวอร์ตันนะครับหรือนิวคาสเซิลนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับก็ข่าวของเอ็กโคนะครับบอกมาว่าแข้งรายนี้นะครับมีความสนใจพิเศษจากลิเวอร์พูลนะครับราคาไม่น่าจะเกิน 5 ล้านปอนด์นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ มีข่าวว่าอาเบอร์ดีนได้ปฏิเสธข้อเสนอของโบโลญญาทีมดังจากกันโชเซเรียอาที่ยื่นข้อเสนอมา 4 ล้านปอนด์เพื่อที่จะซื้อตัวของดาวรุ่งคนนี้ไปนะครับนะแรมซี่นะครับชอบเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับเขามักจะดูในส่วนของคลิป การเล่นของอาโนนบ่อยๆนะเขามักจะดูการเปิดบอลหรือเขามักจะดูเรียกง่ายๆว่าเป็นรุ่นพี่ที่เขาฝึกนะครับแล้วก็พยายามที่จะเป็นต้นแบบต้นฉบับที่ดีนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย โดยความที่แบบชอบไอดอลอยู่แล้วนะครับอาโนนก็อายุ 23เองนะแรมซี่เนี่ยอายุ 18 นะครับถ้าลิเวอร์พูลซื้อมานะครับสามารถที่จะเอาไว้เรียนรู้กับเทรนต์ได้ในสนามซ้อมก็คือให้เทรนต์นั้นเป็นผู้ฝึกสอนนั่นเองครับถ้าใครเคยเล่น Football Manager นะครับจะรู้นะครับให้รุ่นพี่ประกบรุ่นน้องแล้วก็สอนปั้นกันไป และก็แน่นอนนะครับทีมของเรามีสตาฟโค้ชที่เก่งนะครับสามารถที่จะดึงศักยภาพตรงนี้ออกมาได้นะครับในส่วนของแรมซี่นะครับมีความโดดเด่นในส่วนของแบ็คขวานะครับแต่ว่า ชื่อชั้นของเขาเนี่ยตอนนี้เขาเล่นอยู่ให้อาเบอร์ดีนเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีแมวมองตาเพชรจริงๆเนี่ยก็อาจจะมองไม่เห็นนะครับนะแบ็คขวาชาวสกอตคนนี้นะครับ มีความที่รับได้ดีนะครับในส่วนของเกมรับนะครับแต่ว่าในส่วนของการเติมเกมรุกเนี่ยยังต้องพัฒนานะในการเติมเกมรุกยังต้องพัฒนาแล้วก็การวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบถ้าจะเทียบเอาแบบอาโนเนี่ยก็อีกต้องสักพักใหญ่นะอีกต้องสักพักใหญ่นะครับ ก็มีข่าวลือออกมาว่าลิเวอร์พูลเนี่ยใกล้ที่จะปิดดีลหรือข้อตกลงตรงนี้ไว้แล้วนะครับแต่ว่าสัญญาของ ในส่วนของคาวินแรมซี่นะครับยาวนะครับยังอยู่ยาวอยู่ถึง 2024 เลยนะครับก็ตรงนี้นะครับต้องมาดูกันนะครับว่าซัมเมอร์นี้จะจีบแล้วก็เซ็นปิดตรงนี้มาได้ไหมเพราะว่าลิเวอร์พูลนะครับขาดตัวตายตัวแทนของแบ็คขวาอย่างจริงๆจังๆนะครับน่าปั้นนะครับน่าสนใจมากนะครับ แรมซี่นะครับลงสนามรับใช้ทีมชาติสกอตแลนด์ของ U21 ไปแล้ว3นัด แล้วก็ตรงนี้นะครับอนาคตเนี่ยนะครับผมคิดว่า หลังจากนี้นะครับอีกหลายๆทีมน่าจะมาจีบครับเขาฟอร์มดีนะครับวินัยดีนะครับนะก็ น่าจะเป็นตัวตายตัวแทนคนหนึ่งที่จะมาอยู่กับลิเวอร์พูลได้นะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างครับกับแรมซี่คนนี้ครับผม เจมส์ มิลเนอร์นะครับโอ้โหได้รับการประดับยศรับเครื่องราชัน MBE หรือ Member of the Most Excellent Order of the British Empire โอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็คือมิลเนอร์นะครับผมเขานะครับได้ทำงานร่วมกับการกุศลหรือเป็นการทำงานบริการสาธารณะนะครับต่างๆนะครับในวงการฟุตบอลนะครับหรือเป็นผู้ที่ทำคุณงามความดีแก่วงการฟุตบอลนะครับแกชอบทำการกุศลแล้วก็ชอบช่วยเหลือสังคมเนี่ยมาตลอดนะครับเหมาะสมกับการรับเครื่องราชันดังกล่าวนะครับก็คือเครื่องนี้นะครับมันเปรียบเหมือนเป็นในส่วนของชนชั้นของอัศวินนะครับนะเป็นแบบ ผู้ที่แบบ เป็นควรเป็นตัวอย่างนะครับนะต่อไปเราควรจะต้องเรียกเซอร์มิลเลอร์หรือเปล่านะครับนะมิลเลอร์นะครับอยู่กับลิเวอร์พูลมานานนะครับเจมส์มิลเนอร์นะครับอยู่กับลิเวอร์พูลมานานจนอายุปัจจุบันเนี้ยอายุ 36 ปีนะครับเจมส์ มิลเนอร์นะครับอายุ 36 ปีนะครับ ก็ ในส่วนของการที่เล่นกับลิเวอร์พูลนะครับก็เล่นกองกลางนะครับเล่นกองกลางนะครับแกเนี่ยลงมานะครับหลักๆเลยคือกองกลางตำแหน่งของแกคือกองกลางจะเห็นว่ามิลเนอร์นะครับวิ่งได้อย่างแบบเหมือนเด็กหนุ่มนะครับอายุต่ำกว่า30 ปีก็ได้ วิ่งได้แบบไม่รู้จักคำว่าเหนื่อยนะครับที่สำคัญคือมิลเนอร์เนี่ยนะครับจะหมดอายุสัญญาหรือสัญญานักเตะเนี่ยนะครับอีกหนึ่งฤดูกาลนี้นะครับ ก็คือมิลเนอร์นะครับรอนะครับเจอร์เกนคล็อปหรือทีมงานของ ลิเวอร์พูลต่อสัญญาอยู่เหมือนกันนะครับ สิ่งที่มิลเลอร์โดดเด่นเลยนะครับก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นรุ่นพี่เป็นเหมือน รองกัปตันทีมที่แบบมีพลังอ่ะในการปลุกระดมปลุกเร้าในห้องแต่งตัว เวลาที่ ห้องแต่งตัวไม่ว่าจะเป็นการที่แบบก่อนลงนะครับหรือช่วงพักครึ่งเวลา เจมส์ มิลเนอร์นะครับมีบทบาทตรงนี้มากๆนะครับเรียกง่ายๆว่าเป็นยากระตุ้นชั้นดีนะครับทัศนคติของเขาคือสู้อย่างเดียวแล้วแบบเฮ้ยสู้อย่างเดียวนะครับนะแหกปากสู้อย่างเดียวนะครับแล้วก็ มีประสบการณ์มาเยอะนะครับอยู่แมนซิตี้มาด้วยนะครับก็มีประสบการณ์ตรงนั้นนะโชกโชนอยู่ละแล้วมาอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วมาเจอกับเจอร์เกนคล็อปและนักเตะอื่นๆเนี่ยนะครับแกเป็นคนขี้เล่นนะแกเป็นคนขี้เล่นนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยแกได้เล่นรางวัลนี้เนี่ยก็คือแกเป็นคนที่แบบว่า มีเขาเรียกว่าอะไรมีความใจบุญสุนทานนะครับนะทางด้าน ของจิตใจของเขานะครับแกชอบทำบุญนะครับชอบทำการกุศลต่างๆนะครับนะ ก็ ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นข่าวดีๆนะครับเป็นข่าวดีๆนะครับที่เราได้รับนะครับนอกจากการเตะแล้วก็นอกจากการล่าแชมป์ลุ้นแชมป์แล้วเนี่ยยังเห็นตัวอย่างดีๆนะครับอย่างท่านรองเจมส์ มิลเนอร์ของเรานะครับได้รับรางวัลเลยนะครับถือเป็นเกียรตินะครับแก่ทีมลิเวอร์พูลแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยก็คือแก่ตัวของแกเองนั่นแหละครับที่แกสร้างคุณงามความดีนะครับต่ออีกสักปีเลยไหมบอสนะต่ออีกสักปีเถอะแบบนี้ดีๆแบบนี้ให้แกได้ใช้ชื่อของแกสอนรุ่นน้องหน่อยว่าต้องทำยังไงนะบอสนะต่อหน่อยนะ